ครับผม หลังจากพรวนดินทิ้งไว้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมก็ ลงเมล็ดกันเลยนะครับ เมล็ดนี้ผมคัดพันธุ์เองนะครับผม ก็เป็นถั่วฝักยาวนะครับผมเม็ดสีน้ำตาลสีน้ำตาลแกมขาวครับผม ส่วนเม็ดสีดำนี้ก็จะเป็นถั่วเสือพานนะครับผมหรือถั่วลายกรอบนะครับ ก็มาปลูกด้วยกันเลย ตัวข้าวโพดสามสีนะครับผม เหลืองม่วงขาวนะครับผม จัดการเลยครับ ลงมือเลย ห่างกัน50 เซนเหมือนเดิมนะครับ ตอนเช้าว่าจะลงเมล็ดถั่วนะครับผม ก็บังเอิญ ลูกค้ามาบอก ไปเอาตู้เย็นมาซ่อมนะครับผม ก็เลยไม่ได้ปลูก ถั่วนะครับ บังเอิญผมได้ แตงกวาขาวมา2 ห่อนะครับผม ของเกียร์ไต่นะครับผม ไอ เคียของถั่วนะครับผมหรือให้ถั่วอาศัยนะครับผมเพราะว่าจะไม่ได้หาไม้หรือ ค้างให้กับถั่วมากมากเกินไปนะครับผมก็ประหยัดลง ก็ลองดูครับ3 สายพันธุ์หรือ4 สายพันธุ์ ผสมประสานกันเข้านะครับผม ลงมือปลูกกันเลย ความห่างก็ หยอดลงสัก4 เมล็ดก่อนนะครับ4 เมล็ดก่อน ความห่างก็50 เซนนะครับผม ปลูก4 ต้นก่อน เพราะว่าเผื่อไม่เกิดมันก็จะ ขึ้น3ก็ยังดีนะครับ จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามดูนะครับว่า 3-4 สายพันธุ์อยู่รวมกันมันจะเป็นยังไง เพราะว่าอาหารมันก็จะกินด้วย มูลวัวมูลควายหรือปุ๋ยหรือฝุ่นนะครับผม ปลูกไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ จนกว่าจะเสร็จ